ทางหน่วยงานราชการก็เลยให้มาทำที่ที่นี่
เคยมาอยู่กันกี่บ้านครับที่นี่
เยอะอยู่
ทุกบ้านครับ
ทุกบ้าน
ทุกหลังเลยเหรอ
ทุกหลังเลย
พอหลังจากนั้นประมาณปีนึงก็ อำเภอก็ทำเป็นที่ว่าศูนย์เป็นคนที่ว่าติดโควิด
อ๋อแล้วคนที่อยู่เดิมไปไหน
คนที่ว่าติดแล้วก็
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วคนพาคนกลับบ้านเดิมอ่ะ
ก็ป้าไปอยู่ที่ศรีสาครมันจะมี
พาคนกลับบ้านนี่คือใครพา
อ่าเป็นผู้เห็นต่างครับ ที่ว่าบางที่ก็
ต่างจากรัฐเอามาอบรมความคิดใหม่
ไม่ใช่ครับมีผู้ที่ว่าหลบหนีด้วยอยู่มาเลเซียไม่มีบัตรประชาชน แล้วก็รัฐก็ไปรับจากอ่าที่ด่าน มารับปุ๊บมาตั้งตรงนี้ เพื่อว่าจะทำบัตรประชาชนให้แกอยู่ บางคนก็มีคดีปวิอาญา สามสี่ห้าปวิหลบกลับบ้านไม่ได้ อ่าก็รัฐสมัยเป็นแม่ทัพของรัฐก็จัดการรับผิดชอบ บางคนก็สู้คดีไป แต่ว่าอยากให้มาอยู่ที่บ้านเรา
อืมไม่อยากให้อยู่ฝั่งมาเล
ครับครับเพราะว่าอยู่ฝั่งมาเลก็เขาก็ต้องหนี เวลารัฐมาเลอยู่ <coughs> อยู่ในเมืองเขาก็ขึ้นบนเขา เวลาขึ้นไปหาเขาเขาก็ลงมาในเมือง
แล้วตรงนี้คือตอนนี้ใครเป็นคนดูแลสอบต
อ่าสอบตครับ
แต่ไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ใช้งาน หลังจากโควิดก็หายไปเลย ก็เป็นล้าง
แล้วก็เป็นศูนย์โควิดจังหวัด
ศูนย์โควิด
จังหวัด
กักกันกักกัน
กักกัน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 มาอยู่นี่หมดเลยพวกเราก็ต้องมาดูแล
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง พวกน้ำบ่อนี่ รับทุกเรื่องเลยนะ
แต่เดิมที่บ้านที่เห็นอยู่เนี่ยที่เห็น แต่ตอนนี้ไม่ใช้งานอะไรครับ
เคยใช้นะ เคยพาคนกลับบ้านเคยเอาเอาคนที่เปลี่ยนเป็น รีสอร์ท แล้วท่องเที่ยวชุมชน อย่างเมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่บอกอะท่องเที่ยวไดหมึกท่องเที่ยวชายหาดท่องเที่ยวเอ่อป่าโอ้โหมันทำอะไรได้เยอะเลย เป็นศูนย์แล้วข้างหน้าเนี่ยทำเป็นศูนย์ประชุมสำหรับบริษัทที่อยากจะมา หาพื้นที่อะไรผมว่าพอได้อยู่ เพียงแต่ว่าต้องไปคุยกับสบตให้ คืออย่างแรกต้องเอามันออกมาจากสอบตก่อนขอเช่าสิบปีเงี้ยขอเช่าทำให้วิสาหกิจชุมชนเกิดการรวมตัวกับชาวบ้าน ชาวบ้านตรงเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรามาช่วยบริหารได้แต่
แล้วคนที่อยากจะไปดำ
เริ่มต้องเกิดจากชาวบ้าน
คนจะไปดำน้ำโลซินก็มาตั้งที่นี่
ใช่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 
ใช่ไหมครบวงจรเลยนะ
ใช่
ก็มานอนก่อนสักคืนนึงเที่ยวชุมชนก่อนแล้วก็นั่งเรือไปกลับมานอนที่นี่
เอาทรายที่มันกองหน้า ตะเกียบฝั่งโน้น
ใช่ครับ
เอาทรายฝั่งโน้นเนี่ยกลับเข้ามาฝั่งนี้
มันจะมา
เพราะว่าที่มันถูกกัดเซาะเนี่ยเพราะทรายมันไม่เข้ามาใช่ไหมมันถูกไปตะเกียบที่กันอยู่ใช่ไหมคุณก็ต้องเอาควักทรายที่อยู่หน้าตะเกียบเอามาถมหลังตะเกียบ แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ที่หลังตะเกียบเนี่ยมัน แหว่ง
แล้วมันเกี่ยวกับ
มันแหว่งว่ามัน
เขื่อนปากอ่าวสายบุรี
นั่นแหละที่ที่บอก
ก็คือต้องเอาต้องเอาไอ้หน้าไอ้ไอ้ทรายที่มันอยู่
ใช่แล้วก็เอาทรายตรงนั้น
ต้องเอาแล้วทราย
ไอ้เขื่อนมันก็ต้องปรับปรุงไม่งั้นมันก็จะกัดเซาะอีก
นึกออกไหม
ผมอย่างนั้น
ถ้าคุณเอาทรายทรายหาดมันมันก็ไม่กินกัน
ไม่ก็ไม่กินกันใช่
ทรายมันไม่เข้ากันคุณต้องเอาทรายหาดเดียวกันตรงเนี้ยผมมาไว้ตรงนี้เพราะตรงนี้มันโดนกัดเซาะ
สเกลในการแก้ปัญหามันไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งมันต้องเห็นครับ
ใช่
น่าต้องการคนทำงานมากกว่านี้ ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น และอาสาสมัครตัวเล็กตัวน้อย เพราะฉะนั้นครับเราถ้าให้ผมทำอย่างที่แกฝากนะผมทำไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่สร้างความร่วมมือแต่ผมได้ไอเดียใหม่เรื่องหนึ่งที่ผุดขึ้นมาเลยนะตลอดเช้าที่ผมเดินกับแกแล้วมานั่งคุยกับทุกคนที่นี่อันที่หนึ่งเรามีคนที่พลังเต็มเหนี่ยวเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีพื้นที่ ไอเนี้ยคือต้นทุนที่สำคัญที่สุด นะครับผมเห็นจากสายตาของทุกท่านที่นี่นะไม่ว่าท่านจะมีทัศนะต่อก้าวไกลต่อรัฐบาลต่อประชาธิปไตยต่อสิทธิมนุษยชนอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผมเห็นว่าทุกท่านมีพลัง อันที่สองผมได้ไอเดียหนึ่งคือเรื่องที่ว่าเมื่อกี้ซับซ้อนแล้วเราในสมัยที่แล้วเคยมีความพยายามอย่างที่แบมุดไล่เลียงแต่ดูเหมือนว่าเราเจอข้อจำกัดบางอย่างเราต้องการสายตาแบบนั้นอ่ะและพลังความมุ่งมั่นและสปิริตแบบนั้นอ่ะในการแก้ปัญหา นะครับสปิริตของคนที่จะอยู่กับมันอยู่กับปัญหานี้นะครับ อันที่สามผมได้ไอเดียใหม่เลยนะครับพี่เอกใช้คำว่าพื้นที่ปลอดภัย ตอนนี้เวลาเราพูดถึงความปลอดภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามักจะพูดถึงความปลอดภัย สองสาม เรื่องนะครับหนึ่ง ความปลอดภัยจากการไม่มีระเบิดไม่มีความรุนแรงทางตรงถูกไหม ก็จะพูดถึงความปลอดภัยแบบนี้อยากสงบสุขแบบนั้นความปลอดภัยอันหนึ่งคือปลอดภัยในการที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างไม่ต้องหวาดกลัวต่ออิทธิพลไม่ต้องโดนเจ้าหน้าที่มานั่งจับจ้องหรือไม่ต้องมานั่งตกใจว่าวันดีคืนดีตัวเองอยู่ในหมายพรก เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่ความปลอดภัยแบบที่พี่เอกว่าคือความปลอดภัยในการที่จะ เวลาขัดแย้งแล้วเราหาทางออกกันเอง นั่งลงและคุยกันกับคนที่ได้และคนที่เสียใจใจถึงพอและใจกว้างพอที่จะคุยกับชาวประมงตรงตะเกียบนั้น จนกระทั่งไปถึงปะแสยาวอและก็น้ำบ่อและเดี๋ยวจะต่อไปถึง ยายแก เราจะเปิดพื้นที่ทำพื้นที่ให้คนมานั่งคุยได้ยังไงโดยที่เจ้าหน้าที่รัฐและผู้ที่ได้สัมปทานได้ทุนได้อะไร เป็นส่วนหนึ่งของคนที่เราจะชวนเข้ามาคุยด้วยไอเนี้ยเป็นความท้าทาย และผมคิดว่าไอเนี้ยครับคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกที่ใหญ่โตว่าการสร้างสันติภาพ การสร้างสันติภาพไม่ใช่การที่คนที่ถือปืนทั้งสองฝ่ายนั่งคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์เท่านั้นแล้วการสร้างสันติภาพอาจรวมถึง ต้องพยายามคลี่คลายความขัดแย้งที่ในอนาคตผมยังแซวเลยนะครับเผลอๆคนน้ำบ่อจะมาสายบุรีวิ่งเส้นนั้นไม่ได้นะ ถ้าเราไม่สามารถคลี่คลายปัญหานี้ได้ ร่วมกัน นี่คือการสร้างสันติภาพแบบประชาชนกับประชาชน ยังตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงแต่รับปากทุกท่านครับว่าทั้งกลไกในสภาและนอกสภาซึ่งต้องอาศัยแรงของทุกท่าน ไอเดียของทุกท่าน พลังของทุกท่านสปิริตของทุกท่านนะครับ ช่วยกันออกแบบกระบวนการ ไม่ว่าทางออกจะตกออกมาเป็นยังไงนะ ทางออกจะออกมายังไงนะครับ แต่ว่าเราลองหาทางเลือกที่ดีที่เราจะตกลงกันได้นะครับ สุดท้ายย้ำอีกทีเหมือนแต่แรกนะครับ เราต้องการคนทำงานมากกว่านี้ครับ จริงจัง ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนที่เรา แล้วผมเห็นสายตาของแต่ละท่านแล้วมันเปลี่ยนได้ และสายบุรีดีกว่านี้ได้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ โอเคครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
The Polygence News.